สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญวัดหนองเจริญธรรมนะครับผม หรือวัดหนองเขมรนะครับ วัดหนองเขมรหรือวัดหนองเจริญธรรมตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ เพื่อรวบรวมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี หรือผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญชั้นสองนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พศสองห้าหกแปด ที่ผ่านมานี่นะครับผม อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ชมร่วมกันนะครับ พิธีก็ได้จัดผ้าป่าหรือกฐินสามัคคีร่วมกัน และมีการออกโรงทานวันนี้วัดหนองเขมรวัดแตกเลยทีเดียวครับ ญาติโยมสาธุชนหลั่งไหลมาที่วัดหนองเขมรมากมายก่ายกองเลยทีเดียว วัดแตกเลยครับ ให้คะแนนเต็มสิบครับผมชมร่วมกันครับ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ประธานฝ่ายสงฆ์ก็ได้แก่พระครูปฐมวิชิลานุวัฒน์นะครับ พระครูสมุไพฑูรย์เจ้าวาดวัดหนองเขมรหรือวัดหนองเจริญธรรมได้มากระซิบบอกว่า ขอบอกขอบใจญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่ได้ออกโรงทานร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้ด้วยนะครับผม สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ
ครับบรรยากาศภายในงานก็ประมาณนี้ครับ วัดหนองเขมรวันนี้มีกิจกรรมงานพิธี ต้อนรับบุญมหากฐินนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน อนุโมทนาสาธุสาธุกับวัดหนองเขมรด้วยนะครับผมครับ ขณะนี้ก็มีการออกโรงทานนะครับ มีกิจกรรมออกโรงทาน เพื่ออิ่มบุญอิ่มท้องไปร่วมกันนะครับ ครับผม สถานที่ บริเวณภายในงานนะครับก็จะมี ญาติสายบุญสาธุชน เดินทางหลั่งไหลมาหลายท้องที่ครับ วันนี้คนเยอะมากมายครับคำว่ากินไม่หมดคำว่าอดไม่มีมีแต่รวยกับรวยนะครับผม นี่ก็เป็น ร้าน นี่นะครับขออนุญาต ครับบางส่วนบางร้านก็ ดีครับผมครับ <laughs> หนึ่งสองสามโอเคครับขอบคุณครับผมครับครับบางส่วนก็ออกโรงทานให้ไปหมดเป็นที่เรียบร้อยเลยบางส่วนก็ยังเหลืออยู่นะครับ ผมครับ เอฟ ซี ถามนะครับผมกับ สาธุสาธุร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับผมส่วนนี้ก็เป็น ข้าวราดแกงครับ จะเป็น อ่า ผัดกะเพรานะครับผม ด้านนู้นนะครับ ครับ เข้าด้านนี้นะครับครับ แถวนั้นยาวทีเดียวครับไปนู่นเลยครับ วันนี้เยอะครับเยอะเยอะเยอะทีเดียว วัดแตกเลยครับวันนี้วัดหนองเขมร หรือวัด ครับผม แถวยาวมานี่เลยครับ แถวยาวมาทางนี้เลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นลูกชิ้น เป็นฮอทดอกทอดนะครับ ค้าพ่อค้าเขาให้บริการอยู่นะครับผมฮอทดอกทอด เยอะทีเดียวครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับทุกท่านทุกท่านที่เดินทางผ่านมาที่ วัดหนองเขมรวันนี้ครับ ไปด้วยกันนะครับผม ส่วนมาด้านนี้ก็คือจะเป็นด้านด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับไปข้างหน้าก็คือตะวัน ออกเฉียงเหนือครับประมาณนี้ครับ คนเยอะทีเดียวนะครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับชมร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ ไปครับชมไปร่วมกันครับ ครับส่วนไปข้างหน้าก็จะเป็นนี่นะครับ โรงทานเยอะทีเดียวครับวันนี้ วัดเขมรครับ ทานเยอะทีเดียวนะครับผม วันนี้โรงทานมากมายครับ ญาติสายบุญเดินทางมาจากหลายท้องที่สุพรรณบุรีมั่งและ บริเวณใกล้เคียงนครปฐมกำแพงแสนก็มีนะครับวันนี้ครับ หลายท้องที่ทีเดียวครับ แถวนั้นยาวทีเดียวครับ ญาติสายบุญ มานี่เลยครับ มานี่เลยครับผมกินน้ำยาน้ำพริกครับ นกนะครับ อันนี้ก็ จะเป็น วันนี้มากมายครับอาหารมากมายเลยทีเดียวครับ ทานอาหารมากมายเลยทีเดียวนะครับผม หลายภาคส่วนที่ร่วมบุญร่วมกุศล นำอาหารต่างๆมาออกโรงทานร่วมกับทางวัด นี่ โอเคครับผมครับ วันนี้มีกิจกรรมงาน งานกฐินใช่ไหมฮะ
ก็เดี๋ยวในช่วงนี้
ของวัด
เวลาเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
วัดหนองเจริญธรรมนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน หนองเขมร
ก็เดี๋ยวกำหนดการที่เราจะได้นำองค์กฐินนั้นวนรอบพระอุโบสถในเวลาสิบนาฬิกา
แต่ชื่อวัดหนองเจริญธรรมเนาะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับวันนี้มีอะไรมาออกโรงทานร่วมกับทางวัดบ้างครับมีอะไรมาออกโรงทานร่วมทางวัดบ้างครับ
ก็เดี๋ยวเรา อาตอนนี้ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งเดี๋ยว้ให้ทางด้านคณะเจ้าภาพได้ไปถ่ายรูป
โอ ครับ หมดไปแล้วเนาะ ของอร่อยต้องหมดก่อนทุกเที่ยวนะครับ
ด้านหน้าพระอุโบสถก่อนเราจะได้ได้
โอเคครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับผมครับ
อ่าเดี๋ยวท่านจะไม่มีเวลาเดี๋ยวท่านจะต้องเดินทางไปต่ออีกก็เดี๋ยวคณะเจ้าภาพเดี๋ยวเรายังไม่ต้องเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวนั่งพักก่อนเดี๋ยวนั่งพักก่อนสักครู่
หนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับ ครับชมไปด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน ด้านนี้ก็จะเป็นด้าน
อ่าเดี๋ยวเราจะได้เข้าทางด้านสู่บริการ
นี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวเวลาเอาประมาณสิบโมงนะครับเดี๋ยวสิบโมงเดี๋ยวเราค่อยออกเลยตรงนู้นเดี๋ยวให้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้มีอะไรมาออกโรงทานร่วมครับ
เจ้าภาพท่านไปถ่ายรูปก่อน
เอาขนมปังกับน้ำส้มครับ
อ่าเดี๋ยวเรายังไม่ต้องอ่ายังไม่ต้องเดี๋ยว
มาจากไหนฮะ
มาจากรังสิตครับ
ให้ทางด้านคณะ
รังสิตกรุงเทพมหานครเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อาเจ้าภาพก็คือคณะอาศิษยานุศิษย์วัดธรรมกายท่านจะไปถ่ายรูปอ่าที่พระอุโบสถก่อนเดี๋ยวตรงนี้เรายังไม่ต้องรีบใจเย็นๆครับใจเย็นๆอ่าเดี๋ยวตรงนู้นให้คณะศิษยานุศิษย์ของอ่าคณะวัดธรรมกายท่านจะไปถ่ายรูปด้านหน้าพระอุโบสถอ่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราใจเย็นเดี๋ยวรอตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันใจเย็นๆอ่าใจเย็นวันที่สองพฤศจิกายนนะครับเป็นงานทอดกฐินสามัคคีของสวนป่าธรรมทาน
สาธุสาธุร่วมกันครับผม มากมายครับมากมายเลยทีเดียวครับวันนี้ ด้านนี้ก็เป็น หมดไปแล้วครับ แถวนั้นยาวไปนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี้ครับยาวไปนี้เลยครับ โอ้ยครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ น้ำดื่มหรือน้ำลำไย
วัดหนองเจริญธรรมสาขาสอง
น้ำโอเลี้ยงเก๊กฮวยประมาณนี้ครับ
อ่าแล้วก็จะเป็นการวางอาศิลาฤกษ์ตอกเสาเข็มสร้างพระอุโบสถที่สวนป่าธรรมทานวัดหนองเจริญธรรมก็ต้องขอ
ดูสาธุร่วมกันครับ นี่ครับไฟนี้นะ
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับเวลาถัดมาก็จะเป็นการวนพุ่มกฐินรอบวิหารพร้อมกันนะครับผม
ประชาสัมพันธ์
พร้อมกับพุ่มกฐินของธรรมชัยโยหรือ วัดธรรมกายด้วยนะครับผมชมร่วมกันนะ
ที่ได้อยู่ไตรมาสครบสามเดือน
ครับขณะนี
ครับ
ของวัดหนองเจริญธรรม
้ เวลาเตรียมจะ
เขาบอกว่าอานิสงส์ในการ
นำกฐินนำพุ่มกฐินเพื่อ
ถวายผ้ากฐินทานนั้นเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่
วนรอบวิหาร ก็ได้เวลาแล้วนะครับผม ชมไปร่วมกันครับโบสถ์หรือวิหารอยู่ด้านหลังของไทยนี่นะครับ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้
ชมไปร่วมกันครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ปรารภเอาไว้ก็เดี๋ยวท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพทางด้าน ตรงนี้ก็เดี๋ยวท่านนำทางด้านผู้ปฏิบัติทานผ้าไตรจีวร อ่าก็เดี๋ยวในช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ เป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวร เอาปัจจัยใส่ตู้แล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านเลยทางด้านผ้าไตรจีวร ผ้ากฐินทาน ในช่วงนี้ก็เรียนเชิญ สายทานศรัทธา บรรดาสาธุชนทุกท่าน ก็เดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวคณะกรรมการเดี๋ยวพี่ใจเดี๋ยวดูนะผ้าไตรเอามาเพิ่ม
ครับขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพต่างๆ
ผ้าไตรจีวรเดี๋ยวเอามาเพิ่มอีกหนึ่งชุด
ก็ได้นำพุ่มกฐินเพื่อ วนรอบวิหารนะครับ
เดี๋ยวเอามาอีกสักยี่สิบผืนก็ได้ผ้าไตรพี่ใจเดี๋ยวดูตอนนี้
เจ้าภาพ โอเคครับผมครับ ไปครับชมไปร่วมกันครับวันนี้กฐิน วัดหนองเจริญธรรมหรือวัดหนองเขมรครับ รอบวิหารหรือโบสถ์วัดหนองเขมรนะครับผม
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ พระครูปฐมวชิรานุวัตร หรือพระครู สมุ ไพฑูรย์ได้มากระซิบบอกเบาๆว่าขอบอกขอบใจญาติบุญสายบุญต่างๆลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางหลั่งไหลมาที่วัดหนองเจริญธรรมครั้งนี้เพื่อทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญชั้นสองด้วยนะครับผม หลวงพ่อยังบอกไว้ว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านเดินทางผ่านไปมาที่วัดหนองเจริญธรรมหรือวัดหนองเขมรท่านก็จะได้รับวัตถุมงคลติดไม้ติดมือเป็นของพุทธคุณธรรมคุณเพื่อปกปักรักษาเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม ชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ
หัวแถวหางแถว ระหว่างวนรอบวิหารก็ รอบวิหารเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม นี่ท่านก็เดินทางจากสุพรรณบุรีนะครับผมครับเพื่อมาร่วมบุญร่วมกุศลทอดกฐินสามัคคีที่วัดหนองเจริญธรรมวันนี้นะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุครับ ไปร่วมกันครับผมครับ สาธุครับผม วันนี้หลายภาคส่วนที่ได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกฐิน
วัดหนองเจริญธรรมหรือวัดหนองเขมรนะครับผมอนุโมทนาสาธุสาธุกับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านด้วยนะครับชมร่วมกันครับ
เขาบอกว่าบุญต่อบุญเพื่อเป็นบุญ
วันนี้คนเยอะมากมายครับหัวแถวหางแถวชนกันเลยนะครับวัดแตกเลยวัดหนองเจริญธรรมหรือวัดหนองเขมรเราวันนี้ครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับผม
ก็ทำบุญเพื่อเป็นธรรม วันนี้เรามีโอกาสที่จะได้นำเรามาเกิดมาเสด็จมาสร้าง
มาแล้วนะครับผมจากทางไกลครับสาธุสาธุอนุโมทนาร่วมกันนะครับผมสายบางบัวทองนะครับผมครับ ครับ จากบางบัวทองกรุงเทพพระมหานครเลยทีเดียวครับ ครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิครับ นู่นครับหัวแถวก็คือของวัดธรรมกายนะครับผม ของวัดธรรมกายวันนี้คือเป็นกฐิน มากฐินสามัคคีทั่วไทยนะครับ วันนี้วัดธรรมกายกฐินสามัคคีทั่วไทยสามหมื่นวัดนะครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน ได้จัดกิจกรรมกฐินสามัคคีของวัดธรรมกายนะครับผมสามหมื่นวัดเลยทีเดียวอนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพหรือประธานฝ่ายเจ้าภาพด้วยนะครับ สาธุสาธุร่วมกันครับ ชมร่วมกันครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับเวลาต่อมาก็จะเป็นพิธีการถวายหรือมอบกฐินนะครับถวายผ้าไตร พร้อมกับถวายพุ่มกฐินร่วมกันนะครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิไปบนศาลาร่วมกันครับ
โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง ปะฏิคคะเหตวาจะ อิมินาทุสเสนะ ทักขิณัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวา
สาธุเชิญนั่งก่อน อธิษฐานก่อนเลยครับอธิษฐาน อธิษฐานเสร็จแล้วก็ยกผ้าวางประเคนที่
ขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพได้ถวายกฐิน
หนึ่งสองสามสา ธุ
ตอนนี้ขณะนี้ก็ได้ถวายพุ่มมหากฐินนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุ
เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวถือเอาไว้ก่อนนะครับอย่าไม่ต้องลุกมา เดี๋ยว อยู่ที่เดิมก่อนครับอย่าไม่ต้องลุกมาเดี๋ยวให้พระเจ้าได้กล่าวคำกลางผ้ากฐินก่อนนะครับท่านใดไม่ได้กล่าวคำกลางผ้ากฐินก่อนอยู่ที่ก่อนครับอยู่ที่ก่อน
นั่งสบาย นั่งสบาย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอานิสงส์ ในการถวายผ้ากฐินโยมที่ได้อานิสงส์ช่วงการถวายผ้า
ฮัลโหลแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวอยู่กับที่ก่อนนะครับท่านใดที่มีผ้า
กฐิน เล็กน้อยของตน ต่อไปจะกำหนดให้ผ้ากฐินให้ท่านเจ้าภาพต่อไปนี้ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ผ้ากฐิน ทานกับผ้าอานิสังสา ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ มีท่านเจ้าภาพประธานในการถวายผ้ากฐิน ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ มีประธานคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ธรรมชโยวัดธรรมกาย และพร้อมด้วยท่านเจ้าภาพ มาร่วมกันในวันนี้ม ประธานคุณอภิชยา กองผาสุข คุณสมจิตกองผาสุข พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรรังสรรค์ ศาสตราจารย์บุญรอดศาสตราจารย์ดรปณิธาน เลือกภักดี ร่วมเป็นเจ้าภาพ พร้อมด้วยคณะศรัทธาบรรดาญาติโยมมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีในวันนี้ ก็แลผ้า อานิสังขาผ้ากฐินนี้ เป็นของบริสุทธิ์หลุดเปื้อนลอยดังนภาอากาศ บัดนี้ ได้มาตกในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ พระภิกษุที่จำพรรษาในอาวาสแห่งนี้ ที่ได้จำเพาะเจาะจงลงว่า
ระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นเป็นตาสงฆ์ของข้าพเจ้าอยู่ให้
ครับขณะนี้ฝ่ายญาติโยมสาธุชนประธานเจ้าภาพกฐินได้ถวายพุ่มกฐินพร้อมผ้าไตรนะครับผมอนุโมทนาสาธุกับประธานฝ่ายเจ้าภาพด้วยนะครับที่ได้ถวายพุ่มกฐินในวาระนี้ที่พระสงฆ์ได้จำพรรษามาครบวาระสามเดือนครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับพิธีถวายผ้ากฐินหรือผ้าไตรวัดหนองเจริญธรรมหรือวัดหนองเขมรก็เสร็จพิธีด้วยดี เป็นที่เรียบร้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอครับกดกระดิ่งไว้แล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อนขอคำว่าสวัสดีโชคดีมีชัยจะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีสตางค์ใช้โชคดีตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผมล่ำลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับไปแล้วครับ